ระหว่างการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ สามสิบเอ็ด และการประชุมที่เกี่ยวข้องณกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรู นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้พบปะหารือทวิภาคีกับนางดีนาเอซิเลียโบลัวเต้เซการาประธานาธิบดีเปรูเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งการประชุมเอเปคครั้งนี้มีผู้นำหญิงเพียงสองคน คือนายกรัฐมนตรีของไทยและประธานาธิบดีเปรู นายกรัฐมนตรียินดีที่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยได้รับความนิยมสูงในเปรู ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ไทย เพลงไทย และกีฬามวยไทย และเห็นควรให้เร่งผลักดันการเจรจาความตกลงการค้าเสรี หรือ เอฟ ที เอ ไทยเปรูให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรียังได้หารือกับภาคเอกชนอื่นๆค่ะ อย่าง Google Microsoft และ TikTok ซึ่งมีผู้ใช้งานชาวไทยเกือบ ห้าสิบ ล้านบัญชีชวน TikTok มาร่วมมือกับรัฐบาลสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่นของไทย เพื่อนำเสนอสินค้าไทยไปขายบนแพลตฟอร์ม TikTok รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ค่ะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีครับได้ร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำกับผู้นำภาคธุรกิจของเอเปคนะครับเช่น ยู เอ็น เอ ซี อี เอ็ม ครับเป็นบริษัทด้านโครงสร้างพื้นฐานและพลังงานของเปรูนะครับรวมไปถึง ซี อี โอ ภาคเอกชนอื่นๆที่สำคัญของเปรูด้วยโดยนายกได้กล่าวถ้อยแถลงย้ำว่าประเทศไทยเปิดกว้างสำหรับทำธุรกิจแล้วก็พร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาคครับเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงอำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกิจในประเทศรวมถึงส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยเข้าถึงโอกาสในการลงทุนต่างประเทศครับ